สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการใช้คำสั่ง R ในการทดสอบ independence นะครับ ทดสอบการเป็นอิสระกันนะครับ เราดูตัวอย่างนี้นะครับ เรามี 3 โรงเรียนอีกแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรียนสอบนะครับ แล้วเราแบ่งเป็นผ่านกับไม่ผ่านเนาะ สอบผ่านกับสอบตก pass กับ fail นะครับ สมมุติว่าอันนี้เราเก็บเป็นจำนวนนักเรียนนะครับ ว่าโรงเรียน A สอบผ่าน 45 คน สอบตก 72 คนนะครับ โรงเรียน B สอบผ่าน 34 คน สอบตก 36 คน โรงเรียน C สอบผ่าน 11 คน สอบตก 35 คน เราต้องการทดสอบว่าการอยู่โรงเรียนไหนกับการผ่านไม่ผ่านเนี่ย มันเป็นอิสระกันไหม หรือมันมีการขึ้นต่อกันบางอย่างนะครับ ถ้ามันขึ้นต่อกันเราไม่รู้นะมันขึ้นต่อกันยังไง เราทดสอบได้แค่ว่ามันอิสระจากกัน มันไม่เกี่ยวกัน หรือมันอาจจะมีความเกี่ยวกันบ้างนะครับ เกี่ยวกันบ้างก็คือเกี่ยวกันในแง่ไหนเราไม่รู้ แต่มันต้องมีความเกี่ยวกัน มันไม่อิสระกันนะครับ เราก็จะมาทดสอบกันนะครับ ก็ที่เราจะทดสอบเอาตัวอย่างสามโรงเรียนก่อนละกันนะครับ ก็เราจะทดสอบอาจารย์เขียนตัวนี้เนาะของ 3 โรงเรียนนะ ก็คือ H0 ของเราก็คืออะไรครับโรงเรียนกับผลสอบเนี่ยเป็นอิสระกันนะครับ คือ independent นะครับ independent แปลว่าอิสระกันนะครับผมเรียกว่า school กับ result แล้วกันนะ ก็คือโรงเรียนกับผลสอบอะเป็นอิสระกันนะครับเทียบกับ H1 ก็คือโรงเรียนกับ result ไม่อิสระกันนะครับ not independent นะครับนะของทดสอบความเป็นอิสระเนี่ย H0 คือมันอิสระกัน คือเราเชื่อไปก่อนว่ามันอิสระกัน เราจะคำนวณโน่นนี่นั่น ถ้าความผันผวนอะไรมันเยอะเกินไป ค่า chi square เยอะเกินไป เราก็จะปฏิเสธว่ามันก็คงไม่อิสระกันแล้วล่ะนะครับ โอเคนะ นี่คือที่เราจะทดสอบนะครับของ 3 โรงเรียน อ่ะวิธีทดสอบทำไง เหมือนเดิมครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ chi square test นะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องมอบให้กับโปรแกรม R นะครับ คือ contingency table นะครับ ตารางการจรนะครับ ก็คือเราต้องเอาตารางนี้นะครับ ให้โปรแกรม R มันรับรู้นะครับ วิธีที่ให้มันรับรู้ก็คืออ่ะป้อนแถวที่ 1 ป้อนแถวที่ 2 นะครับ แล้วใช้คำสั่ง r bind อ่ะ r เหมือน row ครับนักเรียน มันคือเหมือนเราเอาแถวมาต่อกันนะครับ เหมือนเราเอาแถวมาต่อกัน ก็คือเราเอาแถวนี้ แถวนี้ต่อกันนะครับ เป็นคำสั่ง r bind นะครับนะเป็น r bind ของ 2 ชุดนี้นะครับ เราจะได้ผลออกมาเป็น contingency ได้ผลมาเป็นตาราง contingency ที่เราดูในตัวอย่างนี้แหละเนี่ยมันจะออกมาเป็นตารางนี้แหละ ตารางนี้เลยนะครับ ผมใส่ชื่อว่า contingency แต่นักเรียนจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นักเรียนตั้งอันเป็นแค่ชื่อตัวแปรไว้เก็บนะครับนักเรียนตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ อาจารย์ run โป๊ะนะครับcontingency r by มันก็จะออกมานะครับ เก็บไปเรียบร้อย ถ้าเรียนอยากเห็นหน้าตานักเรียนสั่งพิมพ์มันได้นะครับคำสั่ง contingency ก็คือ พิมพ์ไม่ครบใช่ไหม contingency ก็คืออาจารย์จะลองปริ้นตัวนี้ให้เรียนดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ run โป๊ะนี่ครับ เป๊ะเห็นไหมเหมือนนั้นเลยนะครับ เหมือนที่เรามีมาเลยนะครับ ก็คือเราป้อนสิ่งนี้เข้าไปให้ R ให้คำสั่ง R โปรแกรม R รับทราบแล้วนะครับรับรู้ contingency แล้ว เราก็เอาตารางนี้แหละครับ ตารางนี้เลยเข้าคำสั่ง chi-square test มันเก่งมากครับ ก็คือนักเรียนเอาแค่ตัวนี้เลยนะครับ ใส่ในคำสั่ง chi-square test เหมือนในคลิปที่แล้วเลยครับ ใช้คำสั่งเดียวกัน แต่พอเราใส่เป็นตาราง contingency มันจะรู้เองว่าอยากทำ independent proof แล้วสิ มันรู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใส่แค่นี้ใส่ตารางลงไปด้วยคำสั่ง chi-square test มันรู้เลยครับ กด Ctrl Enter ปุ๊บ นี่ มันก็จะบอกค่าทุกอย่างมาให้เรานะครับ ก็คือได้ chi square คำนวณนะครับ chi square คำนวณออกมา 7.1224 นะครับ แล้วก็มันจะบอก p value มาให้เราเลยใช่ไหมครับ ก็คือ 0.02 0.0284 นะครับ แสดงว่าถ้าเราใช้ระดับนี้สำคัญเอาค่าประจำเราเนาะ 0.05 ถ้าเราใช้ 0.05 p value เราเป็นไงครับ น้อยกว่า alpha นะครับ เราก็เลย reject h naught นะครับ ก็คือตอนแรกเราก็เชื่อก่อนว่ามันอิสระกัน แต่พอเราเอาไปคำนวณโน่นนี่นั่นคนนี้นั่นเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่า p value ต่ำเกินไปนะครับ นั่นแปลว่าค่า chi square คำนวณมันสูงไปนะครับ มันก็เลยน่าจะไม่อิสระกันแล้วนะครับ เราก็เลยปฏิเสธ H0 ก็คือเราสรุปผลว่าโรงเรียนกับผลสอบเนี่ยมันไม่ได้เป็นอิสระกัน มันมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างอยู่นะครับ แต่เราไม่สามารถสรุปได้ว่าเชื่อมโยงยังไง เรารู้แค่ว่าไม่อิสระกันนะครับ จริงๆก็มีแค่นี้แหละครับ ตารางอื่นๆก็ทำเหมือนกันนะครับ ตารางไหนๆก็ทำเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าของตาราง2คูณ2เนี่ยแถมนิดนึง ของตาราง2คูณ2เนี่ยนะครับ ถ้าเรียนใช้คำสั่งเดิมนะครับเราใช้คำสั่งเดิมนะครับ ด้วยความที่2คูณ2เนี่ยมันจะมีเนื้อหาทางทฤษฎีนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเป็นตาราง2คูณ2เนี่ยแล้วใช้สูตรเดิมเนี่ยมันจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่าง มันจะมีความเพี้ยนอะไรบางอย่างนะครับ มันเลยจะต้องมีการปรับปรุงสูตรนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันแม่นยำขึ้น มันจะมีการปรับปรุงสูตรนิดหน่อย มีเขาเรียก correction อ่ะ เหมือนปรับให้มันถูกต้องขึ้นนะครับ ทีนี้ในเลคเชอร์เนี่ยเราไม่ได้เรียนว่าการปรับให้ถูกต้องนี้จะปรับยังไงนะครับ เราไม่ได้เรียน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนใส่คำสั่งcontingency เฉยๆเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ มันจะได้เป็นเวอร์ชั่นที่เขาปรับให้มันถูกต้องแล้ว นะครับ ปรับให้มันแม่นยำมากขึ้นนะมันจะปรับให้อัตโนมัติสำหรับตาราง2คูณ2นะครับ แต่พอดีว่าในเลคเชอร์ของเราอ่ะไม่ได้สอนการปรับอันนี้นะครับ ถือว่าเราใช้เป็นเวอร์ชั่นคร่าวๆแล้วกันใช้เป็นเวอร์ชั่นสูตรเดียวจบนะครับ สูตรแรกสูตรเดียวจบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินักเรียนทำการบ้านแล้วอยากจะเช็คสำหรับตาราง2คูณ2นะครับ ถ้าอยากใช้คำสั่ง R ให้มันออกมาตรงกับที่เรียนในเลคเชอร์นะครับ นักเรียนเติมคำว่า correct เท่ากับ false นะครับ คือหมายความว่า เหมือนกับว่าจะทำ correction ไหมตอบ false คือไม่ต้องทำไม่ต้อง correct ไม่ต้องทำ correct ให้ใช้สูตรเดิมที่เรียนในเลคเชอร์นั่นแหละนะครับ ไม่ต้องไปตกแต่งสูตรมันอีกแล้วนะครับ ถ้าเรียนใส่อันนี้มันจะตกแต่งสูตรให้อัตโนมัติ เพราะว่ามันจะได้ถูกต้องเอาไปใช้งานได้แม่นยำขึ้นนะครับ แต่นี้ถ้าเราเอาตามเลคเชอร์ก็คือบอกโปรแกรม R ว่าไม่ต้องปรับอะไรนะ correct เท่ากับ false นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใส่อันนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนนี้ contingency อาจารย์เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นอันนี้แทน แล้วก็จะได้chi square เท่านี้นะครับ degree freedom เป็น 1 นะครับ ปกติเวลา degree of freedom มันน้อยเนี่ย มันก็เหมือนกับ ค่ามันก็จะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ p value เป็น 0.1756 นะครับ ก็คือถ้าใช้ alpha เป็น 0.05 เราก็ยังยอมรับอยู่นะครับ ยังถือว่ามันอิสระกันอยู่นะครับ โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนลืมใส่ correct เท่ากับ false นะครับ นักเรียนจะได้ค่า chi square ออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ ค่า chi square จะต่ำลง ค่า p value จะสูงขึ้น นิดนึงนะครับอาจารย์ขยายจอตรงนี้นิดนึงนะครับ เขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า Yates continuity correction นะครับ ก็คือถ้าใช้สูตรเก่าของเราอะสำหรับตาราง2คูณ2มันจะมีความผิดเพี้ยนทางตัวเลขนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราปรับด้วยตัวนี้มันก็จะทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เรียนในเลคเชอร์ว่าปรับยังไงอ่ะเราไม่ได้เรียนนะครับ ก็ถ้าอยากให้สูตรมันเป๊ะตามในเลคเชอร์ไปก่อน ก็ให้ใส่คำว่า correct เท่ากับ false ลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นตารางใหญ่นะครับ2คูณ3อะไรอย่างนี้ก็ใช้คำสั่งปกติตามเดิมได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้จบที่ตรงนี้นะครับ